สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับจะมาสอนทุกคนนะครับจัดดอกไม้ปลอมนะครับบูชาหน้าโต๊ะหมู่นะครับทุกคนนี่นะครับวันนี้เราก็ใช้แค่2สีนะครับที่เป็นดอกหลักๆอันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะปัก กลางซ้ายขวาหน้าหลังนะครับผมก็นี่อันแรกปักกลางไปเลยนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะปักด้านข้างนะครับนี่ปักข้างแบบนี้เลย ข้างซ้ายแล้วก็ขวานะครับผมปักไปเลยนะครับทุกคน ปักทุกมุม4มุมเลยนะครับผมแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ4มุมแล้วก็ได้ดอกสีเหลืองอยู่ตรงกลางอันนึงนะครับเป็น5ดอกต่อไปนะครับสีขาวนะครับเราก็จะปักตามช่องที่ว่างเลยนะครับผมก็คือ4ช่องนะครับทุกคน นี่นะครับ การปักดอกไม้การจัดดอกไม้แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม้สดหรือดอกไม้แห้งก็ปักแบบนี้คือเบสิกแบบง่ายๆเลยนะครับผม ถ้าใครจัดดอกไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกอะไรตาม ท้องไร่ท้องนาหรือตามบ้านเรานะครับก็มาปักประดับไว้ในโต๊ะทานข้าวของเราได้ง่ายๆนะครับผม นี่จะเห็นว่าผมก็จะปักแบบนี้เนาะ ตามช่องของเขาที่เขาว่างนะครับก็จะเป็น4ดอกพอดีนะครับผม นี่เห็นไหม ก็จะเกือบเต็มนะครับทุกคนพอปักเสร็จปุ๊บก็จะเกือบเต็มจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะหาดอกไม้แซมมาแซมตามช่องว่างของเขานะครับถ้าเราเห็นว่าช่องว่างมันยังว่างนะครับก็จะเอาดอกไม้แซมมาใส่อย่างนี้ผมจะเอาดอกไม้แซมตัวนี้นะครับมาใส่เราจะมัดเป็น ก้อนเป็นก้อนก่อนก็ได้นะครับหรือว่าไม่มัดก็ใส่อย่างนี้ไปเลยก็ได้นะครับเอาตามความ ชินความถนัดนะครับผม นี่นะครับก็ตรงไหนว่างเราก็ปักไปเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เขาเห็นช่องว่างนะครับ ถ้าเห็นก็ให้เห็นนิดๆหน่อยๆนะครับได้มีดอกไม้บัง เล็กๆน้อยๆนะครับผมนี่ปักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน ตรงไหนว่างเราก็ปักไปนะครับส่วนดอกเห็นอย่างดอกไหนที่แบบมันตกลงมามากอย่างดอกสีขาวเนี่ยเราก็ขยับเขาขึ้นไปนิดนึงได้นะครับไม่เป็นไรก็ขยับเขาให้หาองศาที่ดี เห็นไหมครับแค่นี้เราจะได้ดอกไม้ที่สวยงามแล้วเนาะ ข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะปักข้างล่างเสริมอีกนะครับเพื่อให้เขาเป็นช่อเต็มนะครับผม นี่นะครับผมก็จะปักข้างล่างด้วยความที่ว่ามือหนึ่งเราจับกล้องเนาะถือกล้องมันก็เลยไม่ค่อยสะดวกเดี๋ยวเราปักให้ดูตอนเสร็จแล้วนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมพอเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้เลยนะครับทุกคน ดอกไม้สวยๆไว้บูชาพระนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม้สดหรือจะเป็นดอกไม้ปลอมเราก็สามารถจัดแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคน ตามสไตล์แบบนี้เลยก็คือจะเป็นช่อกลมนะครับผม ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็ อยากให้คนที่รับชมนะครับได้ลองทำตามกันดูนะครับผมเอาแบบสไตล์ง่ายๆเลยเราไม่ต้องไปเอาแบบเหมือนร้านเหมือนอะไรเขาทำนะครับผมนี่พอเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจัดตกแต่งเรียบร้อยแล้ว ก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมสวยงามจริงๆนะครับทุกคน แล้วก็จัดง่ายด้วยนะครับ จัดแบบ ง่ายมากๆ ใครดูก็ทำตามได้นะครับคือเป็นพื้นฐานของการจัดดอกไม้ นี่นะครับ ทั้งหมดที่เราจัดแล้วนะครับ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมครับ พอจัดเหมือนกันทั้งหมดปุ๊บมันเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันก็จะสวยเนาะเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นสวยงามเห็นไหมนี่ จัดดอกไม้แบบง่ายๆเลยนะครับผมทุกคน นี่นะครับให้ชมความสวยงามเนาะ หรือใครจะมีเป็นสีอื่นก็จัดสีอื่นได้นะครับแซม3